โอ้ยมาก็เลี้ยวไหลเลยท่านผู้ชม เลี้ยวไหลเลยนะ เสาแพบังอยู่ลำหนึ่งนะคะ สามหัวเรือลากจูง แสงเทียนค่ะ โอ้วันนี้แสงเทียนเข้าตะวันเลย แสงเทียนเขาเข้าแบบนุ่มๆท่านผู้ชมเต็มที่ก็แค่ไหล เครื่องเขานุ่มๆ สีชมพูหวานแหววเลยนะคะลำซ้ายมือเสาแพให้อาหารปลายังบังอยู่นะคะ บอกแล้วนุ่มๆเขามาแบบนุ่มๆเสียงไม่กระหึ่ม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากี่เรือโป๊ะ ดิ่งมาหาเลย
สามลำ สามลำ
สี่เรือโป๊ะนะคะท่านผู้ชม เรือโป๊ะก็เป็นของแสงเทียนเหมือนกันนะคะแสงเทียนขนส่ง สามหัวเรือลากหนึ่งเรือขนาบข้างหนึ่งเรือตรงท้ายค่ะ วิ่งทวนกระแสน้ำแม่น้ำป่าสักนะคะท่านผู้ชม
มีเรือสำรอง
3 วัน 3 คืนกว่าจะมาถึงอยุธยาจากปากน้ำเข้ามานะคะ เออ <laughs> ที่ชื่นชอบของชาวต่างประเทศนะคะมาเที่ยวเมืองไทยมาเที่ยววัดพนัญเชิงแล้วก็ ยังจะมาเจอขบวนเรือลากจูงแบบนี้นะคะ หัวเรือลากไปถึงโค้งเลยนะคะโค้งทิศตะวันออกของวัดพนัญเชิงแต่ท้ายเรือ โอ้โหท้ายเรือย้อนแสงสักครู่ท้ายเรือยังอยู่ท้ายๆของ แยกน้ำวน เดี๋ยวดูเรือท้ายนะคะท่านผู้ชมสีชมพูเหมือนหัวเรือลากเลยหัวเรือลากเมื่อกี้นี้สีชมพูกับลำใกล้กล้องก็จะเป็น number 11เดี๋ยวดูนะคะอันนี้ลำ number อะไร สีชมพูเหมือนกันนะคะหวานแหวว <laughs> พี่ตะลังก็นั่งคุมเชือกนะคะ ดูแลเชือก ไปแบบนุ่มๆนวลๆ สไตล์ของแสงเทียนลากจูง บรรยากาศ ดีมากเลยท่านผู้ชมช่วงนี้เย็นมาฝนมา <laughs> เย็นมาฝนมานะคะบรรยากาศของอยุธยาตกบ้างไม่ตกมากก็มามืดตึบ จะเป็นแสงเทียนลากจูง number 14นะคะท่านผู้ชมที่ล่ม ตรงจุด โค้งนางคำนะคะแต่ว่า ตอนแรกเป็นสีเขียวนะกู้ขึ้นมาก็มาเปลี่ยนสีนะคะท่านผู้ชมเปลี่ยนเป็นสีชมพู อมปูนแห้งนะคะสีสวยๆค่ะ อันน่ะ น้องแบงค์น้องแข้ง เรือขนาบข้างนะคะท่านผู้ชม สมนพ99ดูเด็กเรือนะคะท่าประจำเรือเขาค่ะ อันนี้ สวัสดีครับ <laughs> ปิดหน้าปิดตากลัวดำใส่เสื้อชูชีพด้วยดีมากๆเลย <laughs> เหรอแน่ <laughs> เข้าใจดี <laughs> ท่าเยอะท่าเยอะ <laughs> เดี๋ยวไปนู่นแล้วนะคะท่านผู้ชม <laughs> โอ้แต่เย้าหยอกกับเด็กเรือ ขนาบข้างนะคะรับหน้าที่ขนาบข้างประจำนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง โอ้กับบรรยากาศเห็นไหม ดูอันนี้ฝั่งทิศตะวันออกเดี๋ยวตุ้มให้ดูฝั่งทิศตะวันตก <laughs> นี่ทิศตะวันออกนะคะท้องฟ้าโปร่งโล่ง <laughs> ดูทิศตะวันตกท่านผู้ชม เอาเสาโป๊ะบังแดดตั้งหน่อยทิศตะวันตกฟ้ามืดมัวมาเลยทุกวัน ฝนมาทุกวันแล้วแต่ด้านนู้นก็ตกลงมานะฝอยๆเป็นสายๆไม่ต้องห่วงอยุธยาฝนมาทุกวันแต่ไม่ค่อยจะตกนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยโอพรสองรอบแล้ว บรรยากาศ น้ำลงน้ำขึ้นตามกระแส น้ำของ น้ำทะเลหนุนนะคะแต่ก็ขึ้นสูงกว่าปกตินะคะ วันนี้ตุ้มก็ยังไม่ได้ไปเช็คนะว่า เขื่อนเจ้าพระยาปล่อยน้ำมากี่ลูกบาศก์เมตรนะคะขออภัยท่านผู้ชมด้วย เย็นแล้วนะคะ 17 นาฬิกากว่าๆไปแล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะ